สวัสดีกับท่านผู้ชมที่เคารพทุกๆท่านครับพบกับรายการเล่าข่าวชาวบ้านกันเหมือนเดิมกับเป็นประจำอัดท่านครับทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ทางช่องระนองแชนเนลจานส้ม
ค่ะ
IPM ช่อง226กับผมสรายุทธสุทธิวงศ์
ค่ะแล้วก็ดิฉันวรรณาสุวัฒนาเมธากุลค่ะ
รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการเล่าข่าวชาวบ้านกันเหมือนเดิมครับพบกันวันนี้ก็มีเรื่องราวข่าวคราวต่างๆมาฝากพ่อแม่พี่น้องกันเหมือนเดิมนะครับตั้งแต่เวลาตี
ค่ะ
8หัวเช้าถึงตี 9 2 ทุ่มถึง 3 ทุ่มครับ
ค่ะแล้วก็ออกอากาศซ้ำนะคะรับชมได้ในช่วงของบ่าย 2ถึงบ่าย 3แล้วก็ตี 2ถึงตี 3ค่ะ
และก็สรุปข่าวประจำสัปดาห์ทุกวันอาทิตย์ในเวลาเดียวกันนะครับในส่วนของการสรุปข่าวประจำสัปดาห์เราจะพาท่านผู้ชมออกนอกสถานที่
ค่ะ
นะครับไปหลั่นล่ากันเลยนะครับให้ท่านได้รับชมความสวยความงามของจังหวัดระนองบ้านเราเหมือนกับอาทิตย์ที่แล้วเราก็ไปสวนรุกขชาติรักษาวารินหรือว่าบ่อน้ำร้อนและหลายคนก็โทรมาถามทางระนองแชนเนลว่าตอนนี้บ่อน้ำร้อนเป็นปันปลื้มมั้งเขาไล่แล้วนะครับเพราะว่าบางส่วนที่ว่าเขากำลังปรับปรุงกันอยู่ก็มีการปรับปรุงแต่ว่าบ่อน้ำร้อนยังอยู่ที่
ค่ะ ค่ะ ก็มีการปรับปรุง อย่างอยู่เหมือนเดิม
ครับนะครับแต่ว่าในเรื่องของการแฉเท้าแฉตัวอาจจะลำบากสักนิดหนึ่งรอคอยสักระยะ
ค่ะช่วงนี้นะ ค่ะ
นะครับหลังจากที่เขามีการปรับปรุงเสร็จสับเรียบร้อยแล้วก็ทานมาแชร์ได้เลยมาระนองบ้านเราอาบน้ำแร่แฉน้ำพ่นบ่ายจ้อย
แช่น้ำร้อน
นะครับแล้วก็ตอนนี้เขาจะมีงานน้ำพ่นกันเลย
น้ำพ้นนะ อ๋อเป็นไงน้ำพ้น
แล้วก็ตอนนี้เขาจะหลังจะมีงานอาบน้ำแร่แล่ระนอง
แล่ละน้อง
นะครับซึ่งจะเริ่มงานในวันที่ 22 มีนาคม 2556 ไปจนถึงวันที่ 30 มีนาคม 2556 ขอเรียนเชิญชวนพี่น้องชาวระนองที่เคารพทุกๆท่านและก็ท่านที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับนักท่องเที่ยวได้มาเยือนเมืองระนองกันในช่วงนี้นะครับมาอาบน้ำแร่มาแลระนองกันว่าเป็นพันธุ์กันบ้าง
ค่ะ นะมาเที่ยวกัน ค่ะ
มาถึงเรื่องราวคร่าวๆแรกกับเรื่องราวของพระพุทธศาสนาแน่นอนว่าในเรื่องของการสร้างวัดนะครับมันก็ต้องมีโบสถ์นะครับมีอุโบสถนะ
อืม อืม
และก็เมื่อแต่ว่า
อืม
นะครับวัดบ้านเง่าก็ได้จัดให้มีพิธียกช่อฟ้าอุโบสถลอยฟ้าเฉลิมพระเกียรติ
ค่ะ ค่ะ
นะครับซึ่งเป็นพระอุโบสถที่สวยงาม
อืม
นะครับถ้าใครเห็นภาพแล้วจะดูว่าสวยงามจริงๆนะครับโดยเมื่อแต่ว่ากับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดระนองวาทีร้อยตรีเจิดศักดิ์จำปาเทศก็เป็นประธานประกอบพิธียกช่อฟ้าอุโบสถวัดบ้านเง่านะครับอุโบสถลอยฟ้าเฉลิมพระเกียรติท่ามกลางพุทธศาสนิกชนที่ไปร่วมงานอย่างคับขังนะครับก็มีประชาชนไป
สวยจริงๆค่ะ
ร่วมพิธียกช่อฟ้าแล้วก็ปิดทองลูกนิมิตที่วัดบ้านเง่าครับ
ค่ะ
องค์การบริหารส่วนจังหวัดระนองกับรวมกับเทศบาลตำบลเง่าสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดระนองวัดบ้านเง่าจัดงานพิธียกช่อฟ้าและก็ปิดทองลูกนิมิตอุโบสถลอยฟ้าเฉลิมพระเกียรติระหว่างวันที่ 11 ถึง 20 มีนาคม 2556 โดยเมื่อแต่ว่ากับเวลา 17:20 น.กับที่วัดบ้านเง่าตำบลเง่าอำเภอเมืองจังหวัดระนองว่าที่ร้อยตรีเชิดศักดิ์จำปาเทศผู้ว่าราชการจังหวัดระนองก็เป็นประธานในพิธียกช่อฟ้าและก็ปิดทองลูกนิมิตวัดบ้านเง่าโดยมีพุทธศาสนิกชนรวมพิธีกว่า 2,000 คน สำหรับการก่อสร้างอุโบสถหลังนี้กับเกิดขึ้นจากความมุ่งมั่นของพระครูประจักษ์สุตตสารเจ้าอาวาสวัดบ้านเง่าหรือว่าพ่อหลวงเทียมและก็พลังศรัทธาจากพุทธศาสนิกชนที่บริจาคเงินสร้างอุโบสถหลังนี้ซึ่งในวางศิลาฤกษ์เมื่อวันที่ 16 สิงหาคม 2550 และก็ก่อสร้างแล้วเสร็จกว่า 80% ราคาก่อสร้างใช้งบประมาณไปแล้วกว่า 46 ล้านบาทและก็ได้รับพระราชทานอนุญาตให้นำตราสัญลักษณ์ 84 พรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวขึ้นประดับที่หน้าบันอุโบสถซึ่งเรียกว่าอุโบสถลอยฟ้าเฉลิมพระเกียรติ พระอาจารย์บุญชนะอธิธาโนกับผู้ช่วยเจ้าวัดวัดบ้านเง่าก็กล่าวว่าวัดบ้านเง่ากับเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมและก็มีหลวงพ่อดีบุกเป็นพระประธานในอุโบสถลอยฟ้าซึ่งเป็นพระประธานองค์เดียวและก็องค์แรกของโลกซึ่งมีลักษณะของพระอุโบสถของวัดบ้านเง่าเป็นอุโบสถสองชั้นลอยฟ้าซึ่งได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวให้นำตราสัญลักษณ์ภปรมาติดไว้ที่หน้าบันพระอุโบสถด้วย
อ๋อคืองานยกช่อฟ้าปิดทองลูกนิมิตวัดบ้านเหงาของเราซึ่งวัดบ้านเหงาของเรา เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมและมี พระประธานที่ประดิษฐานในอุโบสถวัดบ้านเหงา ซึ่งทุกคนรู้จักในนามของหลวงพ่อดีบุกเป็นองค์พระประธานองค์เดียวองค์แรกของประเทศไทยเป็นองค์พระประธานองค์เดียวองค์แรกของโลก และเราก็ได้สร้างอุโบสถขึ้นมาซึ่งเป็นอุโบสถสองชั้นหรือที่เราจะเรียกว่าอุโบสถลอยฟ้า ซึ่งได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวให้นำตราสัญลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวคือตราภปร ติดที่หน้าบันอุโบสถ และเราก็ได้ก่อสร้างมา พอสมควรแล้ว วันนี้เป็นวัน ยกช่อฟ้าใบละกาขึ้นสู่ บนยอดสูงสุดของอุโบสถซึ่ง ช่อฟ้านี้ เป็นมหามงคลเป็นสิ่งที่สูงสุดของอุโบสถ ญาติโยมท่านใดมิได้มาร่วมงานยกช่อฟ้าก็ถือว่า ยัง มาไม่ถึงวัดบ้านเหงา ซึ่งวัดบ้านเหงาของเราได้จัดงานตั้งแต่วันที่ 11 ถึง 20 ก็คือวันนี้ก็อยากจะให้ญาติโยมทั้งหลายได้มาร่วมงานวันมหามงคลวันนี้คืองานวันยกช่อฟ้า ปิดทองลูกนิมิตอุโบสถวัดบ้านเหงาของเราหวังว่าญาติโยมทุกท่าน ที่ได้มาร่วมงาน อาตมาภาพในฐานะที่เป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสขออาราธนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์และโดยเฉพาะอย่างยิ่งองค์พระประธานวัดบ้านเหงาพระติปุกะพุทธมหาศากยมุนีศรีระนังหรือหลวงพ่อดีบุกจงโปรดประทานพรให้ญาติโยมทุกท่านที่มาร่วมงานและครอบครัวของคุณโยมทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญนึกคิดสิ่งไหนประการใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาสิ่งไหนที่อธิษฐานแล้วปรารถนาแล้ว ที่ชอบประกอบไปด้วยธรรมแล้วไซสิ่งนั้นก็จงพลันสำเร็จพลันสำเร็จพลันสำเร็จทุกประการญาติโยม
เดี๋ยวนิ้วโป้งหรือนิ้วชี้
ท่านนี่ฝนตกนี่แสดงอภินิหารให้เห็นเลยค่ะว่า ท่านศักดิ์สิทธิ์จริงค่ะ ทุกครั้งที่ทำพิธีฝนจะตกทุกครั้งเลยค่ะ
แน่นอนเนี่ย
เป็นความมหัศจรรย์
อ้าว นี่ก็ปลูกใช่ไหม ปลูกตรงไหน ฮะตรงนี้เหรอ ที่เตรียมมาทำบ่อยที่วัดเนี้ย
เมื่อสักครู่นี้ มีขัดข้องทางลิขสิทธิ์นิดนึงนะคะฟ้าดีแล้วก็ให้ทุกท่านนะคะเข้าแถวนะคะเพื่อที่จะประจำที่ได้เลยนะคะเรียนเชิญคุณเจียมจิตเจริญพรคุณนิดอุยเต็กเค่ง
คุณผาเดชก้องพัฒนากูลนะครับ คุณคงกฤษฉัตรมาลีรัตน์นะครับ
คุณอนง ยานรัตน์นะคะคุณสุชัยฐานติรักษ์วณิชค่ะ
สจ.ธนกรบริสุทธิยานีนะครับ
คุณสมศักดิ์คุณอุไรศรีทัพ
คุณสมบูรณ์ปูชนียกุลคุณตั้งถิ่นพันงาม
คุณสุวรรณนุกูลและคุณเจติยาศรีทัพค่ะ
ลำดับที่ 20 คุณอัครพงษ์ชุมดำและคุณชวันรัตน์สุดเจริญลำดับที่ 21 คุณสันทนีสันทมาศนะครับ
ลำดับที่ 22 คุณมาลัยรัตน์ศรีแก้วนะคะลำดับที่ 23 คุณสุรสิทธิ์เดชวิไลศรีหรือว่าโอตีค่ะ
ครับลำดับที่ 24 นะครับคุณสุรสิทธิ์เดชวิไลศรีหรือว่าซ้อแดง
1 2 3ครับ พนมมือครับพนมมือ มาช่วยกันพนมมือนะโยมนะตอนนี้ช่อฟ้าของเรากำลังขึ้นสู่ยอดอุโบสถ สาธุโยมปล่อยเชือกด้วย
ปล่อยไปเรื่อยๆโยมปล่อยไปเรื่อยๆไม่ต้องดึงไว้ปล่อยไปเรื่อยๆตั้งจิตอธิษฐานดีๆขณะนี้ ช่อฟ้าบรรยากาศของเราขึ้นสู่ยอดอุโบสถ
ใช่โยร้องเลยครับเพิ่มแรงความ
ม้วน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  โยมม้วนอย่าเพิ่งแย่งอย่าแย่งกันนะโยมมีของดีแจก อย่าแย่งกันมันจะเกิดการชุลมุนจะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นอย่าแย่งกัน อย่าแย่งกันเป็นขาดเรามีของดีแจก
ค่อยๆสาวลงนะครับระวัง
ไปด้วยนะครับก็ได้ชุ่มฉ่ำทั้งสายฝนทั้งสายน้ำบุญนะครับผม ใจเย็นๆครับใจเย็นนะครับไม่ต้องแย่งนะครับไม่ต้องแย่งนะครับ ขอเป็นระเบียบนิด
เย็นนะครับไม่ต้องแย่งครับไม่ต้องแย่งกันครับ ขอเป็นระเบียบนิดนึงนะครับ ใจเย็นครับได้กันทุกคนนะครับกันทุกคนนะครับ ตอนนี้แค่มาร่วมงานก็ได้บุญกันแล้วนะครับ น้องตั้มนะครับและน้องแชนเนลก็ได้หน้าที่อย่าง ไม่ย่อท้อนะครับ เห็นบอกว่าวันนี้เหนื่อยแต่มีความภาคภูมิใจนะครับ ระมัดระวังนิดนึงนะครับ ไม่ต้อง
ท่านประธานสภาเจ้าขา ท่านผู้ว่านั่งรอสักครู่ก่อนเจริญพรท่านผู้ว่าและก็ท่านผู้ ติดตามท่านผู้ว่ามา เดาะบาดใจอยู่ไหน
อุโบสถลอยฟ้าเฉลิมพระเกียรติกับหากก่อสร้างแล้วเสร็จสมบูรณ์คาดว่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวและก็แหล่งศึกษาวัฒนธรรมท้องถิ่นเนื่องจากมีหลวงพ่อดีบุกหรือว่าพระติปุกะพุทธมหาศากยมุนีศรีระนังซึ่งเป็นพระประธานที่หล่อด้วยดีบุกองค์ใหญ่ที่สุดในโลกมีพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นศูนย์วัฒนธรรมเฉลิมราชวังมัจจาและก็แหล่งเพาะพันธุ์ปลาน้ำจืดที่สำคัญ เป็นถิ่นสร้างวัฒนธรรมไทยพุทธมุสลิมและก็จีนที่ผสมผสานกันได้อย่างกลมกลืน นะครับนั่นก็คือเรื่องโครงการยกช่อฟ้าพระอุโบสถลอยฟ้าวัดบ้านเงาซึ่งได้เห็นภาพแล้วโอ้โหยิ่งใหญ่ตระการตา
ค่ะ นะ
นะครับและก็ที่สำคัญมีองค์พระประธานซึ่งเป็นพระดีบุก
อืม
นะครับสร้างด้วยแร่ดีบุกองค์แรกองค์ใหญ่ที่สุดในโลกไม่มีที่ไหนได้แล้ว
ที่สุดในโลกเลยมีที่ระนองวัดบ้านเง่านี่แหละนะคะ
ที่ระนอง วัดบ้านเงาแล้วก็แต่ว่าก็เกิดปาฏิหาริย์กับในขณะที่ทำพิธียกช่อฟ้าพระอุโบสถ
เพื่อ เกิดอะไรขึ้น
ฝนเทลงมา
ฝนตกลงมา
ครับอัศจรรย์ครับ
ไม่น่าเชื่อถึงทำเพื่อ
แต่แป๊บเดียวครับ
หยุด
ฝนหยุดก็ทำพิธียกช่อฟ้าได้อย่างสบาย
อ๋อ ก็คือว่าช่วงที่ฝนตกก็เป็นกังวลว่าจะยกช่อฟ้าได้ไหม
ว่าจะยกช่อฟ้าได้หรือไม่
พอจะยกถึงเวลาพิธีปุ๊บฝนหยุดตกทันที
กับ เป็นปัญหาเป็นอุปสรรคแน่นอนแต่ก็ปรากฏว่าฝนหยุดตก
อืมค่ะ
นะครับแต่ที่แน่ๆงานอาบน้ำแร่เลยละน้องนี่แหละตาตกร้อยครับเพราะว่ามันตั้งข่าวมาเร็วนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อแต่ว่าหลายคนก็ไปร่วมงานวัดบ้านเงาบางคนปลาปลื้มใจเขามีงานกันตั้งแต่วันที่11ถึงวันที่20นะครับแล้วหลายคนก็ไปทำบุญนะครับทำบุญทำทาน
ค่ะ เราไปปิดทองลูกนิมิต
นะครับ ไปปิดทองลูกนิมิตกันนะครับซึ่งวัดบ้านเงานี่เป็นพระอุโบสถที่สวยงามเป็นอุโบสถลอยฟ้านะครับนับมาว่าเป็นแห่งแรกก็ได้ในประเทศไทยนะครับที่มีความสวยสดงดงามแล้วก็บริเวณวัดบ้านเงาก็เป็นที่อยู่ของชาวพุทธไทยพุทธมุสลิมนะครับอยู่รวมกันอย่างกลมกลืนนะครับเป็นสิ่งที่ดีที่ต่อไปนะน้องเราก็จะได้มีปูชนียสถานที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งนะครับนอกจากมหาเจดีย์มณีชัยมงคลแล้วนะครับก็ยังมีอุโบสถวัดบ้านเงาด้วย
ค่ะ ค่ะ อยู่รวมกันอย่างสามัคคี ค่ะ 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 นะคะก็เรียกว่าตอนนี้เนี่ยเรื่องของพุทธศาสนาเนี่ยก็มีการ
ครับ
ทำนุบำรุงแล้วก็มีการฟื้นฟูนะคะหลายคนก็ให้ความสำคัญนะ
ทนุบำรุงนะครับฟื้นฟู ครับ มาถึงเรื่องของการดูแลรักษาทรัพยากรธรรมชาติและก็สิ่งแวดล้อมนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่เราทุกๆคนจะต้องช่วยกันดูแลโดยเฉพาะในเรื่องของการปลูกฝังให้เยาวชนนะครับมีความรักมีความมุ่งเห็นรู้ถึงคุณค่าของทรัพยากรธรรมชาติและก็สิ่งแวดล้อมนะครับจังหวัดระนองบ้านเราถ้าเราอยู่กันตั้งสมัยแต่เด็กๆเราจะได้ดูคนที่อายุ
ค่ะ
40-50 ปีขึ้นไปจะรู้ว่าเมื่อก่อนระนองเราคือเมืองฝนแปดแดดซี่เรามีความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรธรรมชาติป่าไม้บ้านเราอุดมสมบูรณ์นะครับลงไปในทะเลห้าปูห้าปลาห้าอ้อยแค่ครึ่งชั่วโมงได้กินเลยแต่ว่าปัจจุบันนี้ครับ
ค่ะ ได้กินแหละเดี๋ยวนี้เป็นวันยังไม่นะ
ฝนก็ไม่ตกต้องตามฤดูกาลหน้าฝนน้ำท่วมหน้าแล้งน้ำแห้ง
สลับกันซะพนันนะ
สลับกันและก็ที่สำคัญระนองเราไม่ใช่เมืองฝนแปดแดดซี่อีกแล้ว
ต้องกลับกันแล้ว
ต้องกลับกัน ดังนั้นครับสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและก็สิ่งแวดล้อมจังหวัดระนองเขาเห็นความสำคัญของเรื่องของการดูแลทรัพยากรธรรมชาติและก็สิ่งแวดล้อมจึงได้จัดโครงการค่ายเยาวชนอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและก็สิ่งแวดล้อมขึ้นเพื่อปลูกฝังให้เยาวชนมีความรักมีความมุ่งเห็นต่อทรัพยากรธรรมชาติและก็สิ่งแวดล้อมครับ
ค่ะ ค่ะสำหรับการจัดโครงการขายเยาวชนอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและก็สิ่งแวดล้อมนะคะจัดขึ้นเมื่อวันที่ 20 มีนาคมในช่วง 10 นาฬิกาค่ะจัดที่น้ำตกบุญญาบาลที่ตำบลบางนอนอำเภอเมืองจังหวัดระนองนะคะซึ่ง
อุทยานลำน้ำกระบุรี
นะคะสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและก็สิ่งแวดล้อมได้จัดโครงการขายเยาวชนอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติครั้งนี้เป็นครั้งที่ 6 แล้วนะคะซึ่งก็ได้คัดเลือกนักเรียนจากโรงเรียนไทยรัฐวิทยา
ครับ
97 ที่บ้านบางบอน
97บ้านบางบอนกระบุรีครับ
ตำบลลำเลียงอำเภอกาบุรีชั้นม.1
ครับ
ม.2 55 คนซึ่งก็ได้รับความร่วมมือจากเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติลำน้ำกระบุรีรวมเป็นวิทยากรและก็ดูแลน้องๆด้วยนะคะ
ครับ ครับ ครับเป็นวิทยากร ครับ
ทางด้านนางสาวชินานาถลิขชัยนะคะนักวิชาการสิ่งแวดล้อมชำนาญการก็ได้กล่าวว่าการจัดกิจกรรมขายเยาวชนอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและก็สิ่งแวดล้อมในครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งที่
ครับ
6 แล้วก็เป็นครั้งสุดท้ายของโครงการบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติในพื้นที่วิกฤตของจังหวัดระนองตามแผนพัฒนาจังหวัดระนองในปีงบประมาณปี
ครับ
2556 ซึ่งน้องๆก็ได้ทำกิจกรรมรวมกันเป็นเวลา2 วัน 3 คืนค่ะ
ครับนั่นเป็นสิ่งที่ดีนะครับที่เขาจัดสิ่งดีๆกับน้องๆเยาวชนปลูกฝังเยาวชนให้มีความรักทรัพยากรธรรมชาติและก็สิ่งแวดล้อมเพราะว่าปัจจุบันนี้เมื่อที่ผมบอกไปว่าตั้งแต่ตอนแรกว่าปัจจุบัน
ค่ะ ค่ะ
ปัญหาเรื่องของการทำลายทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมมีมา
มีมาจริงๆ
ถ้าเราไม่ปลูกฝังเยาวชนเรามีความรู้มีความรักมีความมุ่งเห็นแน่นอนว่าอนาคตข้างหน้าไม่มีอะไรเรื่อยเลย
นะคะก็ต้องมีการปลูกจิตสำนึกให้กับน้องๆเยาวชนแล้วก็รู้จักที่จะดูแลด้วยนะคะ
นะครับ ใช่ ครับ ครับก็เป็นโครงการที่ดีครับที่ทางสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและก็สิ่งแวดล้อมจังหวัดระนองได้จัดขึ้นให้ความรู้กับน้องๆและก็เยาวชนครับ
ค่ะสวัสดีค่ะดิฉันชินานาถ ลิขชัยนักวิชาการสิ่งแวดล้อมชำนาญการจากสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดระนองนะคะวันนี้นะคะก็มาจัดกิจกรรมค่ายเยาวชนอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะ ภายใต้โครงการบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติในพื้นที่วิกฤตของจังหวัดระนองตามแผนพัฒนาจังหวัดระนองประจำปีงบประมาณ 2556 นะคะสำหรับกิจกรรมรุ่นนี้นะคะก็จะ เป็นรุ่นที่ 6 นะคะรุ่นสุดท้ายนะคะเราจัดมาแล้วทั้งหมด 5 รุ่นนะคะครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายนักเรียนที่มาเข้ากิจกรรมในวันนี้ก็จะเป็นนักเรียนจากโรงเรียนไทยรัฐวิทยา 97 บ้านนาบอนนะคะมาจากทางกระบุรีนะคะซึ่งสถานที่จัดกิจกรรมในวันนี้นะคะก็จะเป็น สถานที่น้ำตกปุญญาบาลนะคะในเขต อุทยานแห่งชาติลำน้ำกระบุรีนะคะน้องๆจะได้อยู่กับเราทั้งหมด 3 วันกับอีก 2 คืนนะคะซึ่งก็กิจกรรมที่น้องจะได้ทำนะคะสำหรับวันนี้ก็จะมีการ เชื่อมความสัมพันธ์มีกิจกรรมสันทนาการน้องๆจะได้เดินเข้าฐานความรู้ต่างๆนะคะ แล้วก็ศึกษาธรรมชาติในพื้นที่ของอุทยานแห่งชาติลำน้ำกระบุรีวันพรุ่งนี้ก็จะมีกิจกรรมนักสืบสายน้ำโดยที่น้องจะได้เห็นได้เรียนรู้เกี่ยวกับสัตว์ขนาดเล็กในน้ำซึ่งจะมาเป็นตัวดัชนีชี้วัดคุณภาพน้ำว่าน้ำตอนนี้เป็นยังไงดีหรือว่าไม่ดียังไงนะคะโดยใช้ สิ่งมีชีวิตขนาดเล็กหรือว่าแมลงในน้ำนั่นเองนะคะแล้วก็จะมีกิจกรรมอื่นๆที่จะให้ความรู้กับน้องๆนะคะโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติและก็สิ่งแวดล้อมมาในวันนี้นะคะทั้งหมดมีกันทั้งหมด ต้องบอกว่ารุ่นเป็นรุ่นสุดท้ายนะคะกิจกรรมทั้งหมดแล้วเนี่ยจะมี300คนนะคะรวมกัน6รุ่นนะคะก็คิดว่าทุกคนก็คงจะได้ ความรู้กลับไป ค่ะขอบคุณมากค่ะ
โอเคครับ สวัสดีครับ ชื่อพี่โมดนะครับ ชื่อปราโมดเปียกลิ่นนะครับ เป็น เจ้าหน้าที่ของ อุทยานแห่งชาติลำน้ำกระบุรีนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่น้ำตกปุญญาบาลนะครับ ก็เป็นน้ำตกที่สวยงามอีกแห่งหนึ่งนะครับของเมืองระนองนะฮะ เป็นพื้นที่ของอุทยานแห่งชาติลำน้ำกระบุรีแห่งนี้นะครับ ส่วน ออฟฟิศหรือที่ทำการของอุทยานจะไปอีกแห่งหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่น้ำตกเพราะว่ามีโครงการดีๆของทางกรมทรัพยากรจังหวัดของจังหวัดระนองนะครับ ได้มาเข้าค่ายอบรมเยาวชนนะครับ ให้น้องๆ รู้จักเกี่ยวกับการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ เกี่ยวกับการใช้ชีวิตหรือว่า ใช้วิถีชีวิตอย่างไรให้เข้ากับธรรมชาติ และก็ปรับปรุง ให้เข้ากับธรรมชาติได้ดีที่สุดได้รู้จักการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่น้อยนิดแล้วนะครับในบ้านเรานะครับระนองนะครับที่จริงเป็นเมืองที่ว่ามีธรรมชาติ ที่ว่าดีมากนะครับ มีน้ำพุร้อนมีน้ำตกเยอะแยะมากมายนะครับอยากให้น้องๆทุกคนนะครับที่สนใจเกี่ยวกับการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติแบบนี้นะครับ เชิญมาเข้าค่ายหรือถ้าว่าน้องๆคนไหนสนใจอยากจะติดต่อหรือว่าอยากจะ เข้าค่ายกับพวกพี่ๆลำน้ำแห่งชาติ อุทยานแห่งชาติลำน้ำกระบุรีแห่งนี้นะครับแล้วก็ ติดต่อได้โดยตรงนะครับที่นี่นะครับหรือก็ทางทรัพยากรจังหวัดนะครับของจังหวัดระนองนะครับ ก็ในโอกาสนี้ก็ขอเชิญชวนน้องๆทุกคนนะครับ ใน ที่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงปิดเทอมพอดีนะครับหรือว่า น้องๆคนไหนนะฮะ ที่ว่าว่างเว้นจากการเรียนหนังสือหรือว่า อยากจะพักผ่อนหย่อนใจก็ขอแนะนำนะครับที่น้ำตกปุญญาบาลหรือว่าที่อุทยานแห่งชาติลำน้ำกระบุรีแห่งนี้นะครับ ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับฟังรับชมรายการเล่าข่าวชาวบ้านนะครับข่าวต่างๆที่เรานำมาเสนอก็สามารถติดตามย้อนหลังกันได้ทาง
ค่ะ
YouTube นะ
YouTube
YouTube นะครับพักกันสักครู่หนึ่งเดี๋ยวเรามาชมช่วงที่2ช่วงต่อไปกับรายการเล่าข่าวชาวบ้านครับ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
ปฏิวัติการรับชม TV ที่บ้านคุณให้เปลี่ยนไปอย่างที่ไม่เคยเป็น ด้วยชุดรับสัญญาณดาวเทียมจานส้ม IPM กับการรับชมช่องรายการคุณภาพ 120 ช่อง ไม่มีค่าใช้จ่ายรายเดือน จานส้ม IPM คุ้มเกินร้อย
เติมเต็มทุกสัมผัสอารมณ์กับชุดรับสัญญาณดาวเทียม IPM HD Pro ดูฟรีไม่มีรายเดือน ครบจริง คุ้มจริง จานส้ม IPM High Definition 02 245 9999.